สภาองค์กรผู้บริโภคนะครับยื่นคำขาด OPPO-realme แจงปมแอปกู้เงินใน สาม วันนะครับพร้อมเร่งแก้ปัญหา สภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับหรือ ที ซี ซี แสดงจุดยืนชัดเจนหลังเกิดกรณีแอปพลิเคชันกู้เงิน Fi Easy และสินเชื่อความสุขถูกติดตั้งในสมาร์ทโฟนแบรนด์ Oppo และ realme โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้บริโภค ซึ่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล และความไว้วางใจของผู้ใช้ โดยทาง ซี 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 นะครับได้ยื่นคำขาดให้บริษัทผู้ผลิตทั้งสองแบรนด์เร่งชี้แจงข้อเท็จจริง และนำเสนอแผนการแก้ไขปัญหาภายใน สาม วันนะฮะเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค รวมทั้งย้ำว่าผู้ใดที่ได้รับความเสียหายนะครับสามารถติดต่อร้องเรียนผ่านช่องทางของสภาองค์กรผู้บริโภคได้ทันที นอกจากนี้นะครับยังมีการประสานงานไปยัง ห้า หน่วยงานรัฐ ซึ่งได้แก่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลตกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้ยังเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐบาลตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการติดตั้งแอปพลิเคชันดังกล่าวเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะฮะซึ่งรวมถึงติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคเพื่อสร้างมาตรการป้องกันและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในอุปกรณ์เทคโนโลยีต่อไป กรณีนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อนที่ผู้บริโภคจับตามองกันอย่างใกล้ชิดทั้งในเรื่องการตอบสนองจากบริษัทผู้ผลิตและมาตรการแก้ไขจากภาครัฐ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พีนิวส์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ